การปล่อยวางเป็นเหมือนการวางกระเป๋าใบใหญ่ที่แบกมานานลงแล้วก้าวเดินต่ออย่างเบาสบาย การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เหตุผลที่เราควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง หนึ่ง ลดความทุกข์ เมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ยึดมั่น เราจะไม่รู้สึกทุกข์ใจเมื่อสิ่งนั้นๆ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการจิตใจย่อมเป็นอิสระ สอง เพิ่มความสุข การปล่อยวางทำให้จิตใจเราเบาโปร่งโล่งสบายใจรู้สึกสงบ และมีความสุขมากขึ้น สาม เข้าใจธรรมชาติของชีวิต การปล่อยวางช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และสลายไปในที่สุด สี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี การปล่อยวางทำให้เรามีใจที่เปิดรับและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ห้า สุขภาพที่ดีขึ้น การปล่อยวางช่วยลดความเครียดซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จงอย่าให้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เข้ามาทำลายสิ่งที่เราควบคุมได้